เปลวไฟเมื่อได้ลุกโชนแสงแล้ว ก็ย่อมมีวันริบหรี่จนอาจจะมอดดับลงได้ หากขาดเชื้อไฟและท่อนฟืนที่ดี เฉกเช่นเดียวกับความเจริญทางวัฒนธรรม และความเจริญในจิตใจของมนุษย์ นานวันผู้คนเกิดทวีมากขึ้นไม่อยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของขุนทั้งสาม ท่านจึงไปร้องเรียนต่อพระยาแถน พระยาแถนจึงส่งขุนครูขุนครองลงมาช่วยปกครอง แต่ขุนทั้งสองเกียจคร้านไม่ทำการทำงาน กินแต่เหล้าทุกวัน ขุนเค็กกับขุนคลานจึงขึ้นไปรายงานพระยาแถน พระยาแถนจึงเรียกขุนทั้งสองกลับเมืองฟ้า แล้วเรียกเอาคนเก่งจริงๆ ชื่อขุนบูลม พูดเป็นดั่งเชื้อไฟใหม่แห่งอารยธรรมมามอบอำนาจสิทธิ์ขาด พร้อมด้วยรี้พลให้และสั่งให้มาปกครองแทน ขุนบูลมกับขุนมนตรีมาช่วยกันแก้ไขปรับปรุงให้ชาวเมืองนาน้อยอ้อยหนูมีความรู้ในการทำไร่ ทำนา ทอผ้า เลี้ยงสัตว์ มีกินมีใช้เป็นสุขทั่วหน้า
ไม่รู้ชื่ออะไร
ไฟอยู่ในวัฒนธรรมมนุษย์มาช้านาน ทั้งในฐานะเครื่องมือหนึ่งในการดำรงชีพ เมื่อมนุษย์นั้นต้องหุงหาอาหารด้วยตนเองไม่ใช่รอการดลบันดาลจากแถน และไฟก็ยังเป็นสัญลักษณ์ถึงการดำรงอยู่ของชีวิต วัฒนธรรม และกองไฟจะลุกโชนได้ ก็ต้องอาศัยเชื้อไฟและท่อนฟืนที่ดี ฉันใดก็ฉันนั้น หากมนุษย์ทำตนเป็นดั่งเชื้อไฟและท่อนฟืนที่ดี วัฒนธรรมและความดีงามของมวลมนุษย์ก็จะยังคงลุกโชติช่วงมิวันมอดดับไปชั่วกาล
ตอนนี้ก็ถือ